สบายดี สวัสดีค่ะ <laughs> คันหัวก่อน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง สิมาขอบคุณเนาะ คนที่เขาไลน์มาด่าหวานเนาะว่า อันนี้คือแบบว่าหวานไม่ได้รู้จักเขาโดยการเป็นส่วนตัวเนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเขาเป็นหยังอะเนาะ แบบว่า <laughs> อยู่ๆ ก็ไลน์มาด่าหวานเนาะว่าหวานเว้าบ่ม่วนในคลิปของช่องยูทูบหวานสาว Laos เนาะ ช่องหวานเองนั่นแหละเนาะ ว่าเว้าบ่ม่วนเนาะ เว้าแบบ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าหวานเว้าบ่ม่วน แล้วก็เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ต้องเฮ็ดซะ เขาว่าจั่งซั้นนะ คือรู้สึกตอนอ่านข้อความครั้งแรกก็รู้สึกว่าตัวเองเสียใจเนาะ เสียใจที่แบบว่าเขาพูดอย่างนั้นเนาะ แต่ว่านั่งคิดแล้วก็ต้องขอบคุณเขาด้วยเนาะว่า <laughs> เขามาตำหนิช่องหวานเนาะ แสดงว่าเขามาดูทุกคลิปเนาะ หวานเว้าบ่ม่วน หวานก็เว้าตามที่แบบว่าเป็นตัวตนของหวานเนาะ หวานไม่ได้ไปเป็นดาราเนาะ ที่แบบว่าแสดงซี้ บ่แม่นเนาะ หวานเว้าจากแบบว่าชีวิตประจำวันของหวานเนาะ เว้าไปหัวเราะไปจั่งซี้เนาะ แบบตัวตนชีวิตประจำวันของเราอะเนาะ <laughs> เฮาสิเว้าม่วนจ้าจ๋าจ้าจ๋า มันก็บ่แม่นเนาะ หวานบ่แม่นคนเว้าแบบม่วนตลอดเวลาเนาะพี่น้อง แล้วก็เขาบอกว่าเฮ็ดบ่เป็นก็ให้เลิกเฮ็ดซะ ซี้หั้นนะ คือหวานก็บ่รู้เนาะว่าหวานเฮ็ดอิหยังผิดเนาะ เพราะว่าหวานก็เอาลงคลิปช่องหวานเองเนาะ ตามชีวิตประจำวันของหวานเนาะ กินข้าวบ้าง ไปย่างเล่นบ้าง แล้วก็ไปเที่ยวกับเจ้านายจั่งซี้หั้นนะ แล้วก็เอาคลิป ถ่ายคลิปวิดีโอลงเล่น เขาพูดอย่างนั้นเนาะ แบบว่าก็ต้องขอบคุณเขาด้วยเนาะ ที่แบบว่า ที่เอาคำพูดของเขามาเป็นแรงผลักดันของหวานเองแล้วกันเนาะ ที่หวานเว้าว่า เขาบอกว่าหวานเว้าบ่ม่วนก็สิปรับปรุงเนาะ <laughs> หม่องใดเว้าบ่ม่วนก็สิปรับปรุงหม่องนั้นเนาะ แต่ว่าหวานก็เว้าม่วนได้เท่านี้ เท่าที่หวานเว้าเป็นนะเนาะ ถ้าเขาข้องใจจั่งใดหรือว่าจั่งใดก็บ่ต้องเบิ่งก็ได้เนาะ <laughs> ก็นั่นเบิ่งก็ต้องขอบคุณเนาะ แสดงว่าเขาเบิ่งทุกคลิป เขาต้องรู้ว่าหวานเว้าม่วน เว้าบ่ม่วนเนาะ ก็ขอบคุณเขาหลายๆ เนาะ แล้วก็ ที่เขาบอกว่าถ้าทำบ่เป็นก็ให้เลิกทำซะ อันนี้หั้นบอกตรงๆเนาะพี่น้อง หวานเอาคลิปมาลง YouTube นี่หวานแบบ ความมักความชอบเนาะ หวานมักชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายคลิป เห็นหยังนิดๆหน่อยๆก็ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เป็นความฝันที่แบบว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์เหมือนคนอื่น อยากมีคนติดตามหลายๆเนาะ อยากมีแบบ เวลาอยู่บ้านเรามีคนติดตาม ถ่ายธรรมชาติ หวานความฝันของหวานเนาะ คือ แล้วก็น้องสาวหวานเนาะ เขาฝันที่แบบว่าอยากมีคนติดตามเยอะๆ มีคนติดตามหลายๆ ก็ความพยายามเนาะ เฮาก็บ่แม่นคนดัง คนรู้จักมากมายเนาะ แบบว่าชีวิตประจำพนักงานลูกจ้างเฮ็ดงานบ้าน ซักผ้ารีดผ้าไปวันๆเนาะพี่น้อง เฮาสิไปเฮ็ดแล้วเทื่อหนึ่งแล้วมันดัง มันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง หวานบ่แม่นคนที่คนอื่นเขาแบบว่ารู้จักอะ สวยงามจั่งซี้หั้น บ่แม่นเนาะพี่น้อง หวานก็เป็นพนักงานลูกจ้างเขา เฮ็ดงานธรรมดาธรรมดาเนาะพี่น้อง จั่งใดหวานก็สิเฮ็ดต่อไปเนาะ ถึงแบบว่าสิมีคนด่าจั่งใดก็สิเฮ็ดต่อไปเนาะ เพราะว่าช่อง YouTube มันเปิดให้ทุกคนเฮ็ด ทุกคนความสามารถ ไผมีความสามารถด้านใดก็โชว์ความสามารถด้านนั้นเนาะ อันนี้คือความฝันเนาะ ที่อยากทำ ที่แบบว่า ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเนาะ ที่แบบว่ามีความฝันเหมือนคนอื่นเขาบ้าง อยากทำคลิปที่แบบว่าชีวิตประจำวันเราบ้าง กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย รีดผ้า หรือว่าทำงานอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาเราทำงานจริงๆ หวานก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าเวลาทำงานหวานก็ตั้งใจทำงานนะคะ แบบว่าหวานจะถ่ายเฉพาะช่วงที่แบบว่าว่าง หรือว่าชวนไปเดินเล่น ว่างจากงาน ทำงานเสร็จแล้วไปเดินเล่นชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงเงี้ย แล้วก็กลับไปทำงานต่อ หวานก็จะทำประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตอนไปเที่ยวกับเจ้านาย หวานก็ขออนุญาตเขาไปถ่ายคลิป 2-3 นาที 4 นาที คือหวานทำงานประจำวันอยู่แล้ว เพราะว่าหวานอยู่กับเจ้านาย อยากกินอยู่กับเขาหมด ถ้าที่แบบว่าหวานทำคลิปแล้วทำให้งานเสียไหม ไม่ได้เสียนะคะ เพราะว่าหวานทำมาก็2 เดือนแล้วค่ะ หวานอยู่นี่ก็ 4 ปีแล้ว ไม่มีผลกระทบอะไรต่องานหวานนะคะ ก็ขอบคุณคนที่มาด่าหวานด้วยนะ <laughs> แล้วก็มัน ขอบคุณเขาจริงๆค่ะ ขอบคุณที่แบบว่าหวานจะเอาคำที่เขาติชม ไม่ใช่ด่าหรอกเนาะ เขาติชมเราเนาะ เขาให้เราเก่งขึ้น ให้พัฒนาตัวเองขึ้น ให้เราปรับปรุงตัวเองนั่นแหละเนาะ <laughs> เว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะพี่น้อง แบบ ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมที่มีคนเว้าอย่างนี้ ก็เสียใจเนาะ แต่ว่าคำเสียใจเราไปปรับปรุงให้คลิปเราดีขึ้นเนาะ พยายาม แต่ต่อไปหวานก็จะเว้าม่วนขึ้น เว้าให้ชัดเจนขึ้น พยายามทำต่อไปเนาะพี่น้อง ความพยายามของหวาน หวานคิดว่าหวานต้องผ่านอุปสรรคและปัญหาเนี่ยไปได้ เว้าแล้วก็ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากเบิ่งคลิปหวานสาว Laos ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ